EP นี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นให้ดูครับ แต่ว่าเราจะมาสุ่มกันอีกแล้วครับ นี่ เราเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับ ความพยายามก็จะอยู่ที่นั่น คิดว่าความสำเร็จมันต้องมาเยือนเราสักวันหนึ่งครับ ซึ่งมันจะต้องมาในครั้งนี้แน่นอนครับ นั่นก็คือชุดที่ 3 นั่นเองครับ คือผมคิดว่ารอบนี้แหละ การ์ดระดับ Parallel นะครับ จะต้องมาเยือนผมแน่นอน สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เรามาในรูปแบบของคนเล่นการ์ดอีกแล้วนะครับ EP นี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นให้ดูครับ แต่ว่าเราจะมาสุ่มกันอีกแล้วครับ นี่ก็คือบล็อกการ์ด BoosterPack One Piece การ์ดเกมชุดที่ 3 นั่นเอง ก็ตั้งแต่ออกซีรีส์แรกมาครับ จนถึงซีรีส์นี้ก็คือผมมาสุ่มซื้อมาสุ่มอย่างเงี้ยครับ2ครั้งแล้วนะครับ ซีรีส์แรกเนี่ยก็สุ่มไป2กล่องนะครับ ก็ค่อนข้างเค็มพอสมควรนะครับ ส่วนซีรีส์ที่2เนี่ยก็สุ่มไป2กล่อง กล่องที่2เนี่ยก็เรียกว่าเกลือพอสมควร เหมือนกัน แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ครับ เราเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับ ความพยายามก็จะอยู่ที่นั่น และมันเปิดตัวด้วยชุดตัวละครครับ หน้ากล่องที่ผมชอบมากที่สุดตัวหนึ่งเองนะครับ นั่นก็คือ คาตาคุริครับ นี่ก็คือชุดหน้ากล่องเนี่ยจะเหมือนเป็น ชุดเรียกว่าเป็นบอสภาคหนึ่งแล้วกันของ ศัตรูที่ลูฟี่ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ ซึ่งก็คือล็อบรุจิ นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคนที่ผมชอบมากๆก็คือคาตาคุรินะครับ ที่เป็น แม่ทัพขนมหวานนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าสมมติคาตาคุริออกมาเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นการ์ดที่แพงมากๆครับ เป็นการ์ดที่แพงที่สุด สำหรับเซตนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น สำหรับแบบเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 127 แบบครับ ระดับความ rare เนี่ยก็มีไล่ลำดับไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดู 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ซองครับ ซึ่งเราจะได้ลุ้นกันแน่นอนครับ 24 ซองนะครับ เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยขนาดผมแกะไปทั้งหมด 48 ซองนะครับ ก็ยังไม่ได้ลุ้นนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ตามก็คือผมคิดว่ารอบนี้แหละ การ์ดระดับ Parallel นะครับ จะต้องมาเยือนผมแน่นอนนะครับ เราเชื่ออย่างนั้นครับ ต้นคลิปเราก็พูดอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตากล่องแบบชัดๆ ให้ดูอีกทีหนึ่ง บอกเลยว่า เป็นเซตที่ออกแบบ ตัวละครมาได้สวยมากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบตัวละครคาตาคุริอยู่แล้ว ก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเท่ขึ้นไปอีก นี่ ตรงนี้เขาก็มี Thai card บอกนะครับ ว่ามีทั้งหมด 127 แบบ ส่วนนี้ก็จะเป็น Thai card ที่เราจะพบเจอในกล่องนะครับ ซึ่งผมก็หวังกับพวกบนๆนี่แหละ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับ ไปกันแบบยาวๆ24ซองนะครับ บอกเลยว่าตัวละครที่ผมอยากจะ ให้เจอในเซตนี้มากๆเลยนะครับก็คือจะเป็นอย่าง น้องบอนนี่นะครับนี่เราก็เอา figure มาตั้งโชว์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าคาดหวังอยากจะให้เจอในเซตให้ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีด้วยนะ แต่ว่าเป็นการ์ด type ไหนนี่ผมไม่แน่ใจมาครับคุณผู้ชมเราก็จะมาเริ่มกันแบบยาวๆกันไปเลยนี่24ซองครับก็อยู่ในกล่องแบบแน่นๆเลยนะครับ แรกๆเราอาจจะไปแบบช้าๆหน่อยนะแต่ว่า ช่วงหลังเราก็จะไปแบบไวๆนะครับ มาครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มที่ ซองที่1กันเลยครับ แรกๆที่เราไปช้าๆเพราะว่าเป็นการเปิดครั้งแรกนะผมก็จะชื่นชมความสวยงามของการ์ดกันนิดหน่อย สักเล็กน้อย มาครับซองที่1ครับนี่ ก็เริ่มต้นที่ character card นะครับ เจ้าวัวมอมู นี่อันนี้ เพื่อน3คนของอุซปนะครับ ดูแล้วการ์ดเซตนี้น่าจะเป็นแบบว่า การ์ดในภาคก่อนที่พวกลูฟี่จะเข้าแกนไลน์โหอันนี้ปู่กราฟอย่างเท่อะ สมัยหนุ่มเลยแล้วใส่เสื้อแบบฮาวายด้วย นะครับช่างเข้ากับ character ทหารเรือจริงๆ นะครับ เท่ ก็อันนี้โหชิราโฮชิสวย นี่แค่การ์ดธรรมดาเราก็ตื่นเต้นแล้วนะ คือมันเป็นการเปิดครั้งแรกไงนะครับเราก็จะได้เห็นแบบว่าการ์ดลายใหม่ๆ นี่น้องชิราโฮชิสวยมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ์ดอีเวนต์นะครับการ์ด rare ใบนี้ปึ๊บ อันนี้รู้สึกว่าเป็นฉากพ่นไฟหรือเปล่า นะครับถ้าท่านใดที่รับชมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะ น่าจะเป็นท่าพ่น เป็นท่าไฟของเอสนะครับ ถ้าผมจำไม่ถูกนะ <laughs> โอเคครับผ่านไปแล้วซองแรกนะเดี๋ยวเราก็จะแยกการ์ด rare ไว้เหมือนเดิมเพื่อจะได้เอามาสรุปท้ายคลิปว่าได้อะไรบ้าง มาครับต่อกันที่ซองที่2กันเลยครับ มาครับซองที่2แล้วครับ มาดูว่าเราจะเจออะไร ปึ๊บนี่ พอเราเจอ ลูกน้องแฟรงกี้ครับอันนี้ในภาค Water 7 เป็นภาพที่วาดใหม่นะอันนี้ไม่ใช่ลายเส้นอาจารย์โอดะ ก็จะดูแบบว่า น้องผิดหูผิดตานิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะนี่ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นหัวหน้าหน่วยอีกท่านหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้ โอ้อันนี้การ์ดอีเวนต์ครับมาแบบเป็นช่องเลยนี่ แล้วก็อันนี้เป็น ฉากที่อารอนมันใส่เอาฟันมาใส่มือแล้วมันก็เอามาไล่งับลูฟี่นะครับ เอาจริงๆฉากนั้นเนี่ยคือ มันเหมือนเป็นการต่อสู้เหมือนเด็กเด็กสู้กันเลยนะครับ ชอบมากเป็นอีกฉากการต่อสู้ฉากหนึ่งที่ผมชอบ อ๋ออันนี้เวอร์โก้ครับมาในร่างแบบว่า ใส่ฮาคิมาเต็มๆ ปึ๊บ คุณผู้ชมแล้วเราก็จะเจอสิ่งนี้ครับ อันนี้เป็นการระดับ SR นะครับเฮ้ยสวยอะ ขนาดผมไม่ได้ชอบไอตัวละครตัวนี้นะ เปโรสเพโรนะครับแต่เจอใบที่2เป็น SR มาเลยนะครับ แล้วมันสวยดีอ่ะมันวิ้งคือเสื้อมันสีเหลืองแล้วมันจะมาเจอสีรุ้งอย่างนี้อีก สวยชอบเป็น character card นะครับ ใบซองที่2เราก็ได้การ์ด SR เลยนะครับถือว่าเป็นการ เปิดได้อย่างดีมากๆ โอเคเดี๋ยวเราแยกการ์ด normal ไว้มุมนี้ มาครับคุณผู้ชมเรามาต่อซองที่3ครับ การ์ดเซตนี้เป็นการ์ดที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาเปิดเหมือนเดิมเขาวางจำหน่ายเมื่อ วันที่ 11 ที่ผ่านมาครับ วันที่ 11 กุมภาที่ผ่านมา แล้วก็ของมาถึงปุ๊บผ่านมา2วันผมก็เริ่มแกะกันเลยนะครับเพราะว่าทนไม่ไหว นะครับอยากแกะมาก นี่ครับซองที่3เราก็จะเจอฉากนี้โหบิ๊กมัม อันนี้ฉากไหนเนี่ย นะครับกำลังใช้ท่าสายฟ้าฟาดใส่ใครสักคนนะครับ ตุ่มแล้วก็ตามด้วย นี่โดนท่าไฟเข้าไป นี่อันนี้เจ้าพวก CP9 แล้วก็เราเจอการ์ด rare บูโน่นะครับ โอเคแล้วเราแยกไว้การ์ด rare อยู่มุมนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ3ซองครับ มาต่อซองที่4กันเลยครับ ก็พูดต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากที่ ผมได้มาปุ๊บเนี่ย เราก็หาโอกาสหาฤกษ์ <laughs> จน เรามาเริ่มแกะกันจนได้ผมซื้อมาทั้งหมด2กล่องนะครับ เรียกได้ว่าการ์ดวันพีซเนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดอันดับต้นๆของผมอยู่แล้ว มีการ์ดเกมออกมาวางจำหน่ายแบบนี้ไม่พลาด อันนี้เป็นบล็อกที่3แล้วครับมาลุยครับส่วนนี้ก็คือซองที่4ครับ อ๋ออันนี้หัวหน้าหน่วยของกลุ่มหนวดขาวเหมือนกัน นี่แล้วเราก็จะเจอการ์ดโปรโตกัสดีเอสครับ ในท่าสุดเท่ นี่โหซองนี้เราได้หัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาหมดเลย แล้วก็อันนี้น้องที่อยู่ที่เกาะเงือกที่ว่าทำนายอนาคตได้นะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับแล้วเราก็จะเจอการ์ดซันจิ เวอร์ชั่นไหนเนี่ย เวอร์ชั่นเจ้าชายปะแล้วก็มีพุดดิ้งหัวเราะอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นการ์ดระดับ R นะครับ นี่ แต่ว่าการ์ดสวยนี่ครับเป็นการ์ดระดับ R มาครับต่อครับผ่านไปแล้ว4ซองครับมาต่อซองที่5กันเลย ก็ผมจะลองเปิดทั้งหมด2บล็อกด้วยกันนะครับแต่สำหรับ EP นี้ก็จะเปิดบล็อกแรกก่อน แล้วเดี๋ยวบล็อกที่2เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวหาจังหวะมันๆก่อนแล้วค่อยเปิดบล็อกที่2ต่ออันนี้เอาบล็อกแรกก่อน เดี๋ยวถ้าเราเปิดทีหนึ่ง2บล็อกเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรให้เปิด อันนี้ลูกน้องเจ้าคุโระนะครับ ดูแล้ว deck เนี้ยจะเป็น deck ที่เป็นฉาก แรกๆเลยครับฉากแรกๆกับฉากที่แบบหนวดขาวพี่น้องหนวดขาว character หนวดขาวแล้วก็อันนี้จะเป็น คุณลุงที่อยู่ที่เกาะที่นามิโตมานะครับคุณลุงเกนหรือเปล่าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะอันนี้รุอันนี้ไอ้เจ้าจมูกยาวอีกคนหนึ่ง อ๋อแล้วก็เราเจอเชฟขาแดงนะครับในเวอร์ชั่นการ์ด R นี่ สุดเท่ เป็นคนที่เลี้ยงดูซันจิมานะครับ เลี้ยงดูมาอย่าง hardcore มาครับเรามาต่อซองที่5กันเลยครับเอ๊ะเดี๋ยวนะซองที่6แล้วครับ เปิดไวนะ เราเจอการ์ด SR มาแล้วหนึ่งใบนะครับแต่ว่าเราอยากให้เจอการ์ดไทยที่มันสูงกว่านั้น มาครับซองที่6ครับ ชึบ อันนี้จะเป็นช่วงการต่อสู้กับ CP9 ในภาค Water 7 หัวนี้ก็สวยเป็นการอีเวนต์เป็น stage นะครับเมืองก่อสร้าง แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นฉากท่าคอสไฟของเอสนะครับโหเท่มาก เนี่ยผมชอบการ์ดวันพีนะคือต่อให้ คือเราอินแล้วเราหลงรักการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะต่อให้เจอการ์ดแบบธรรมดาเราก็รู้สึกฟินกับภาพ ที่เราได้รับมาแล้ว ปึ๊บแล้วเราก็เจอการ์ดนี้ครับ การ์ดที่ไอ้เจ้ารุจิมันใช้ท่าราชันเนี่ย ใส่ลูฟี่นะครับแบบเต็มๆแล้วลูฟี่ก็ลงไปนอนกองแล้วหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมามองแล้วก็อัดรุจิจน กลับไปนอนกองเหมือนกัน นี่การ์ดสวยมากอันนี้แค่ระดับ R นะเป็นการ์ดอีเวนท์ที่สวยมากๆเลย มาครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันซองที่7เลยครับ ไอ้ปลาหมึกนี่คิดถึงมันเลยนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็จะเจอการ์ดระดับ R นะครับ หัวหน้าเจ้า CP9 เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เกลียดมันมาก เพราะว่ามันทำกับโรบินมาอย่างหนักหน่วงอ้าวแล้วเราก็เจอการ์ดนี้ครับ เป็นการ์ดด้งพิเศษ ครับที่ผมเรียกพิเศษเพราะว่ามันไม่ได้เจอทุกซองไงนานๆมันเจอทีนะครับเป็นฉากที่ ซันจินะครับกำลังจะจากลากับ เชฟขาแดงของเราแล้วก็เลย ขออนุญาตพูดความในใจนะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับหลายๆอย่างที่อุตส่าห์เลี้ยงดูมานะครับก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ผมว่าซันจิเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็หาฉากที่ซันจิเท่ได้อีกยากมาก ฟึบ โอ้ มีคุโระกำลังจะใช้ท่าไม้ตายด้วยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ชอบเหมือนกันครับคือท่ามันเท่นะมันแบบใช้ทีฟึบหาไม่เจอเจออีกทีนึงโดนกวนนะครับโดนเฉือนอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวละครที่อ่านตั้งแต่แบบเด็กๆก็ชอบมากตัวนี้ ถึงแม้ว่ามันจะนิสัยไม่ดีก็ตามปึ๊บ เราได้การ์ด rare ซันจิมาซ้ำอีกใบหนึ่ง มาต่อซองที่9กันเลยครับ แล้วก็ พี่แก๊งหนวดขาวอีกคนหนึ่ง คุณผู้ชมการ์ดนี้สวยเราได้การ์ด SR ของไอ้เจ้าดอนคิกมา เอาเป็นผมไม่ได้ชอบตัวละครมันหรอกแต่มันการ์ดมันสวยดี นี่ครับเราได้ระดับ SR มาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับเป็น การ์ดดอนคิกยิงอาวุธนะครับ เป็นคนที่ติดอาวุธไว้ทั่วตัวนะครับ แม้กระทั่งจะโดนต่อยมันก็ยังเอาโล่หนามออกมากลางอีก มาครับซองที่10ครับ นี้เจอบาร์กี้นะครับ แล้วก็คุณพ่อบ้าน นี่อันนี้ลูกน้อง ที่บาลาเตเอ โอ้อันนี้คือถ้าโซโล สู้กับมีฮอคแบบอย่างเท่การ์ด rare นี้ เราจะบอกว่า แพ็คนี้เจอการ์ดแบบว่าการ์ดระดับ rare แต่สวยเยอะนะเป็นแบบ event card แบบฉากคลาสสิกอ่ะตั้งแต่แบบสมัยทะเลอีสต์บลูอะไรเงี้ยชอบมาก ซองที่11ครับ มาครับคุณผู้ชม มาลุ้นซองที่11กันเลย นี่ฉากนี้สะใจครับลูฟี่ ใช้สแตมยางยืดอัดดอนคิก ปึ๊บมาเราเจอการ์ดโซเงคิงครับ เป็นเจ้าโซเงคิงในใช้ของ character card แบบ อะไรเนี่ย S เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อนเป็น SEC นะครับ เราเจอการ์ด SEC ครับคุณผู้ชมเป็นการ์ดระดับ Secret นะครับ ของโซเงคิงนี่ ดูแล้วถ้ามันเจอตัวละครที่มันเก่งกว่านี้ผมก็จะอินกว่านี้ <laughs> ที่มันเจอโซเงคิงไง นะแต่ว่าก็เป็น type card ที่ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับระดับ SEC เลยทีเดียวคุณผู้ชมระดับ Secret เลยครับ Secret เลยเรียกได้ว่าเข็ดหลาบเลยนะครับ มาครับต่อซองที่12กันเลยครับ ซองที่12ครับก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ การที่เราตามหาก็ยังไม่ออกมา มา เปิดด้วยอัลบิด้าเลยนะอัลบิด้าเวอร์ชันแรก ไอ้เจ้านี่เท่ แล้วก็เราได้การ์ด rare นะครับของหนวดดำมา ไอ้หนวดดำสมัยที่มันยังเป็นลูกน้องหนวดขาวอยู่เนี่ยแล้วมันกำลังจะคิด นะครับทรยศเพื่อนแล้ว มันกำลังจะฆ่าซัดแล้วนะครับคนที่ถือผลปีศาจที่มันอยากได้อยู่ มาลุ้นกันครับ นี่คู่นี้น่ารัก ครอบครัวของแก๊งเบส แล้วก็มีฉากไอ้เจ้ากิงนี่มันกินข้าวด้วยนะ แล้วก็เราได้ leader บิ๊กมัมมานะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ได้การ์ดอาฉากที่ดอนคิกมันกำลังจะยิงพิษ มันยิงอาวุธพิษบอกแล้วอาวุธมันทั้งตัว มาครับซองที่4ครับ เราได้การ์ด leader รุจิมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด R ของอิโซนะครับก็หนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ ที่มามีบทบาทในภาควาโนะด้วยนี่ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมว่า ก็เท่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่งตัวย้อนยุคแบบวาโนะ แต่ว่าใช้ปืนอะไรอย่างเงี้ยมาต่อซองที่15กันเลยครับ มาครับซองที่15ครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เจ้าเป็นใคร <laughs> นะครับ เจ้านี่มันคือใครครับก็ท่านใดที่ ดูแล้วรู้ชื่อมันก็อยากให้คอมเมนต์ นะครับบอกคำตอบเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ คงจำมันไม่ค่อยได้หรอกนะครับตัวละครนี้เป็นการ์ด R นะครับในซองนี้ มาครับต่อที่ซองที่16กันเลยครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นการ์ด R ของคุณเบลเมลนะครับ กับนามิกับโนยิโกะตอนเด็กๆเอาจริงๆอย่างที่บอกนะครับชอบชุดนี้ชุดเพราะว่ามันเป็นชุดที่เหมือนแบบอยู่ในความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย เป็นตั้งแต่แบบ memory ของวันพีซตอนแรกๆเลยเป็นตัวละครอีกหลายตัวที่อยู่ในความทรงจำของเรื่องวันพีซนะครับอาจจะไม่ใช่ในอีบูอย่างเดียวนะสำหรับแพ็คนี้ก็จะมี ภาค Water Seven ด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มของหนวดขาวด้วยอะไรเงี้ยครับ มาครับต่อซองที่17กันเลยครับ อันนี้เราได้รุจินะครับ character card ระดับ rare มาไป ตราบใดที่ซองยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหาร การ์ดระดับ parallel rare อาจจะรอเราอยู่ในซองก็ได้ ปึ๊บมาซองที่18ครับ แล้วเราก็ได้การ์ด คาริเฟอร์นะครับ คนที่ใครหลายคนชอบ หนึ่งในคนที่เราชอบใน CP9 นี่ ได้ระดับ R มา ไปต่อโปรโมทเกม One Piece Odyssey ด้วยนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นแอป One Piece Card Game มาครับซองที่19ครับ พอเราหยิบซองหลังๆเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ากล่องมันเบาขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงใจเราที่มันก็จะเริ่มบางๆลงไปเรื่อยๆ มาครับ19ครับผม คาคุ ปึ๊บนั่นมีแล้วนะครับอันนี้ได้การ์ด R นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาการ์ดออกมาจากกล่องให้หมดเลยเพราะว่ามันเหลือแค่นี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ หมดแล้ว จะบอกว่ารอบนี้ booster pack ไม่มีแบบไอ้นี่นะปกติเขาจะมีซองแถมสีขาวๆมาให้ไงที่เขาเรียกว่าเหมือน promo card ใช่ไหม แต่รอบนี้ไม่มีนะ เนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับเรามาต่อซองที่20กันเลยครับ ส่วนใหญ่ซองใน promo card ที่ผมเปิดได้ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการ์ด R ปกติทั่วไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆที่เปิดมาแล้วหลายๆซองหรือหลายๆกล่องอะ ไอซอง promo card เคยได้ไทยที่สูงกว่า R หรือเปล่าแต่ผมมาเปิดได้แค่ R อย่างเดียว มาครับเพื่อนๆซองที่20ครับ ปึ๊บ เราได้ คาคุการ์ด SR มานะครับ นะครับต่อซองที่21กันอย่างรวดเร็วครับ และก็ไม่มีอะไร เราเหลืออีกแค่3ซองแล้วครับคุณผู้ชม แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อครับ ซองที่22ครับ ปึ๊บนี่ เราเจอคาตาคุริแล้วครับ <laughs> แต่ว่า เป็น event card นะครับเป็นฉากที่คาตาคุริสู้กับลูฟี่ เราอยากเจอคาตาคุริมากกว่านี้นะครับ มาครับซองที่23ครับ เราไม่ได้อยากเห็นนายแค่ ไกลๆอย่างนั้น เราอยากเห็นนายชัดๆกว่านี้ ปึ๊บ นั่นไง มาติดกัน2ใบเลยนะ และเราก็มาถึง ซองสุดท้ายกันแล้วครับ ครับเพื่อนๆซองสุดท้ายครับจะดูว่า จะมีอะไรให้เรา ตะลึงตื่นเต้นหรือเปล่า มาพบกับซองสุดท้ายกันครับปึ๊บ แปวแปวแปวนะครับก็ <laughs> ผ่านไปนะครับ สำหรับบล็อกแรกครับ เราเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความพยายามก็จะอยู่ที่นั่น ก็บอกเลยว่า ความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเกลือนะ <laughs> ผมคิดว่ารอบนี้แหละ การ์ดระดับ parallel นะครับจะต้องมาเยือนผมแน่นอน นี่ครับก็ได้ระดับ SR มา3ใบนะครับ นี่3ใบนี้ ก็สวยดีนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมไม่ได้อินทั้ง3คนเลย นี่แต่ก็สวยดี แล้วก็เราได้ secret ระดับ secret เป็นโซงเฮคิงมานะครับ ประมาณนี้ แต่ส่วนการ์ดอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีราคามาก แต่ว่าผมก็ชอบหลายใบเลยครับ เนี่ยอย่างพวกการ์ดอีเวนต์พวกเนี้ย เนี่ยอย่างของคุณเบลเมลหรือว่า อยากจะเป็นฉากต่อสู้ ของลูฟี่กับบรรดาบอสหลายตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าสวยดีชอบเซตนี้ แต่แค่ว่าการ์ด ระดับที่มัน rare มากๆที่นะครับ มันไม่ออกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น rare ที่เขาการันตีอยู่แล้วทุกซองนะ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชม EP นี้นะครับ ก็ท่านใดอาจจะยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ ผม ก็อยากให้กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการแกะกล่อง EP ต่อๆไปนะครับ ก็ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะจนถึงจุดๆนี้นะครับ ก็ยังไงฝากช่องทางติดต่อไว้ด้วยนะครับ YouTube นะครับ Toysgotravel นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ส่วน Facebook นะครับ ใช้เป็นพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมพูดคุย กันได้นะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Canadian, the more active player, 29 winners for him, 30 off the serve, 13 aces, 29 40.